โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยกันด้วยเลยนะครับสำหรับนี้อยู่กับผมตู่เหมือนเดิมเช่นเคยแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเซิร์ฟวันที่สองของเรานะ
นั่นแหละ
ไปไปต่อกัน อี พี สองครับ
ตอนนี้
แล้วก็เหมือนที่เสียงปืนอยู่ข้างหน้าผมครับผมบอกเลยตอนนี้เนี่ยมันไม่รอผมแน่ครับโอ้มีม้านั้นด้วยเดี๋ยวผมก็ปล่อยม้าช้านั้นไปครับเพราะว่าผมสนใจเนี่ยข้างหน้าครับผมว่าลูกซองน่าจะเยอะนะ มาพี่ก็ขอโดซองหน่อยละกันนะน้องๆนี่มาหัวคมๆแล้วก็ล่วงไปครับนี่ แตกหนึ่งครับสวยไปสวย นี่แตกสอง โอเคล่วงอู้ของเยอะเหมือนกันเล่นเนี่ยดูดิโอ้โห เดี๋ยวเก็บของได้แค่นิดเดียวเราก็ต้องไปกันดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเราฝืนอยู่เนี่ยอาจจะล่วงไปเป็นม่วงได้ครับ ดูดิลงมา นี่แป๊บเดียวครับวันที่สองเราเติบโตนะ <laughs> นะคะคลิปวันแรกของเราบ้านแตกไปแล้วนะครับนี่ แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่ แล้วผมก็ได้ทำการขอไปเก็บต่อแล้วครับแล้วผมก็เจอว่าหนุ่มสุดหล่อคนนึงเนี่ยมันเดินอยู่ข้างหน้าผมครับต้องบอกเลยครับมันไม่รอดมันไม่รอดผมแน่ครับวิ่งอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ล่อสอยหัวนี่ แล้วก็แตกหนึ่งครับนี่สวยพี่สวย อันเจี๊ยบอุ๊ยหลังก็เข้าว่ะเออขี้หลอยเหรอหลอยก็ล่วงไปดีเดี๋ยวเรามาดูของกันนะดูของที่ได้มาก็เป็นฟาร์มาร์ครับโอ้โหเต็มตัวเลยจะไม่ได้ไปไหนเลยของเต็มตัวแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยได้ดีบ้านของผมนะครับแล้วก็ได้ย้ายบ้านมาอยู่แถวๆเออเออแถวๆแบบ เขียวบนนะนะแบบด้านข้างครับเพราะว่าอยู่ตรงนั้นบ้านมันแตกครับถ้าเราไปสร้างตัวเดิมอีกก็เราไม่รู้เหมือนกันว่าวันที่สองเนี่ยมันจะมีพวกแบบรวยๆอย่างเงี้ยทำระเบิดถังเยอะๆอย่างเงี้ยเราอาจจะล่วงไปม่วงได้ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าปืนหนักหรืออะไรมันเกิดยังนะ น่าจะยังไม่เกิดหรอกครับแต่ก็ถือว่าดีครับเราเก็บของไปนะดูดิของที่ได้มาก็พอใช้ได้ครับ หวานเจี๊ยบ แล้วผมก็ได้ลงมาแถวเขียวล่างครับผมก็เจอพ่อหนุ่มคนนึงเนี่ยขี่ม้ากลับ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 โอ้โหมันเปิดห้องว่ะเปิดห้องเหรอวิ่งหนีทำไม นี่ครับแล้วก็แตกหนึ่งครับสวยๆโอเคแล้วก็ได้ซองมาครับ หวานเจี๊ยบโอ้ ของดีของที่ได้มาโอ้โห นี่หวานเจี๊ยบหลายคนก็ถามผมว่าเนี่ยเสียงผมเหมือนสไปเซอร์เลยเหมือนตรงไหนในที่สุดผมก็เจอไอ้ตัว พี จี แล้วครับไอ้ พี จี นี่คู่อริผมครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกแบบต่างชาตินะมันมีเยอะแต่วันนี้เนี่ยมันลงคนเดียวเนี่ย
ปัดมุไอ้ปัด
<laughs> ปกติ บีสองนะตัวพี่สิบบาทเราเนี่ยโดนค่านะพี่พี่สิบบาทครับพี่บาลีนะนะโอเคเราจะชุบแกกันแล้วเราไปกันดีกว่าครับ
ฟ้าไอ้ ปัดแดงเกิด สองชั่วโมง
ฉันกำลังขี่ม้าไปมองบนฟ้าแต่ไม่รู้จะเจอใครอยู่อุ๊ยใครวะน่ะอือขี่จักรยานมาอย่างงี้ก็ล่วงคาจักรยานอีกหนู
เว้ยตาย
ดูดี
เหล็กไหมตอนเกิดอะ
จู่ๆก็ได้ลูกซองมาระเบิดฟรีหนึ่งลูกโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะทุกคน
ได้เหล็กง่าย
ดูดิ สวยพี่สวย
บาฮูบาลี
แล้วผมเนี่ยก็เจอบ้านที่ว่าอยู่แถวไบโอนะครับหน้าไบโอแล้วก็บ้านนี้เนี่ยมันมีรถถังนะครับแล้วก็ผมก็จะไม่ปล่อยมันไปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะยิงรถถังมันครับ
เร็วเร็ว เอ้าเอาแล้ว
<laughs> ผมเชื่อผมเลยไอ้นี่แม่งมันจะเอารถถังมายิงตอนที่ว่าผมยิงแอร์นะครับทุกคนรอดูเลย
ไม่ได้ ไม่ใช่ ผมไม่ได้
ผมก็ต้องกับการรถถังมันไปนะ ระหว่างที่ผมยิงรถถังเสร็จนะครับผมก็จะมา raid บ้านแถวๆเอ่อท่าเรือครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยอยู่ในบ้านนะครับ
ลงมา
ว่าถึงไม่ได้บ้านเขาก็จะเอาแร่พวกมันมาครับ
ก็ไม่มีรถถังโง่ตามมาแน่นอน
ว่าบ้านตอนนี้ผมเนี่ยก็ขาดแคลนเรียบร้อยครับนี่
กูรู้ว่าอะไรนะ
เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจว่าผมอยู่กับใครนะครับแล้วก็อยู่กับ
เอาพี่
พี่คนหนึ่งพ่อหนุ่มสุดหล่อนะเพราะว่าแกเนี่ยเป็นสายแคะบ้านนะครับนี่ สายแคะบ้านประจำปีของเราส่วนค่าติดตามช่องแกอะไรอย่างนี้ก็อยู่ใต้คลิปของผมเลยนะครับ นี่ดูสิ
ไม่กล้าเปิดประตูให้พี่
โอ้หวานเจี๊ยบดูของดิครับแล้วก็เอาแต่พวกแร่พอครับ
ไม่ต้องกังวล ฉันทำมากกว่านั้นอีก
แต่เราก็ไปกันนะ โอ้โหเหลือประตูเดียวด้วยถ้ามีระเบิดอีกสามสิบลูกก็จะได้นะแต่บ้านมันก็เป็นเหล็กด้วยครับ แต่เราก็ยิงเตาไปเลยเนี่ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะ
เปิดเปิด
โอ้ย
ระหว่างนี้ผมก็ได้กลับมาบ้านเรียบร้อยครับระหว่างที่ผมไปไล่ raid บ้านมาแล้วก็ไปเปิดห้องมาด้วยครับก็ได้ของเนี่ยมาเต็มเลยครับดูดิ ของที่ได้มาก็แบบอื้อหือปืนคงปืนคงกลเบาครับแล้วก็แร่ต่างๆนะแล้วก็แร่แคะบ้านนะครับบอกเลยเดี๋ยวพี่แกจะพาเราแคะบ้านแน่นอนครับ
เดี๋ยวค่อยวางก็ได้ ตอนเราเปิด
ไป แล้วก็ขอย้ายเก็บของก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราก็ไปลุยต่อนะ ตอนนี้ผมก็ได้มาแถวๆถ้ำบนนะครับแล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการเช็คชื่อครับแล้วก็เหมือนจะมีเจอตัวข้างในตัวหนึ่งครับอยู่ถ้ำล่างก็น่าจะดักซุ่มอยู่ครับไม่น่าก็อยู่ซ้ายมือข้างหน้าครับมาผมเปิดก่อนนะครับ นี่เปิดก่อนได้บูดฮะไม่รู้จะบูดจริงเปล่าแต่ต้องหาตัวเจอตัวแล้วครับ โหยหลบทำไมเนี่ย แล้วก็แตกไปครับนี่หัวคมๆครับแล้วก็ได้ลูกซองมาแล้วก็เบอร์ดี้แล้วก็ของแต่งปืนแล้วก็โอ้โห โอ้โหของทำหุ่นเยอะเลยเนี่ยพวกเบอร์คุมเบอร์ดี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่โอ้โหเหมือนจะเจอดินปืนด้วยโอ้โหดินปืนเก้าร้อย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหดินปืนเก้าร้อย อะไรวะแสดงบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยมันทำดินปืนมาเหรอเนี่ย หรือมันได้บ้านบอดวะบ้านบอดคงจะไม่ใช่หรอกมั้ง โอเคเราเคลียร์ของแค่นี้ก็เดี๋ยวเราไปกันนะ
เอาดี เนี่ย
อยู่นานไม่ได้
นาบีใช้บ้านเลย
ระหว่างที่ผมกำลังจะออกนะครับมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งสุดหล่อนะครับเหมือนจะมีตัวมาดักผมครับ
เองหาอะไรเปิดห้องดีกว่า
ไม่รู้ว่ามันเรียกเพื่อนมาดักหรือเปล่า แล้วก็เราผมขอหามันก่อนครับยังไงมาแล้ว อือแล้วก็แตกไปไอ้นี่นี่หว่าชื่อจีนแล้วเราก็ได้ของฟรีมาลูกซอง แหมออกถ้ำมาก็เจอพ่อหนุ่มสุดหล่อมาเลยโอเคเดี๋ยวผมก็ทำการเรียกม้าลูกรักผมมาก่อนนะนะนี่ไปกัน ทุกคนครับแล้วผมเนี่ยก็ได้กลับว่าจะมาล่าพวกคนไทยครับแล้วผมก็เจอพวกมันนะฮะเนี่ยพวกคนไทยเนี่ย ก็ตอนตอนช่วงเช้าหกโมงเนี่ยโดนพวกคนไทยนะครับ ยิงครับแล้วก็ปากแจ๋วดีครับ นี่แต่ว่ามันไม่อยู่นะมันไม่มานะครับผมก็ได้นั่งรอมันเนี่ยมันจะมาไหม วันที่สองของเราเนี่ยโอเค แล้วก็ล่วงไปครับไอ้เจ้านี่เนี่ย นะแสดงว่าพวกมันก็ไม่มาแหละนะ น่าเสียดายจัดเลยไม่ได้นัวเลย กะว่าจะอยากยิงกับสี่เก้าดีเลยแล้วก็กับชื่อจีนเลยเนี่ยแต่ผมไม่ได้สนใจสี่เก้าตำนานหรอกผมจะสนใจไอ้ชื่อจีนนะคนไทย
ใช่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 นั่นแหละ
<laughs> นะครับผมชอบมันด่าครับผมชอบมันด่ามากครับด่ากับเด็กในทีมผมเลยครับ นะโอเคจะไปดีกว่านะ ผมก็ได้มาแถวเอ่อสนามบินนะครับผมเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับแล้วก็พี่แบรี่เนี่ย เอ่อบาลีครับบาริวชื่อหาอะไรไม่รู้ครับชื่อโคตรยากเลย <laughs> นี่ครับ นี่พี่แกก็ยิงได้แล้วผมก็ขอเด้าเด้าหนึ่งทีอ้าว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 ลึกขึ้นมาแล้วก็โดนพี่สิครับ นี่ได้ลูกซองมาโอ้โหอันนี้มันได้บ้านบอดไหมเนี่ยทุกคนดูดิ ดูมันได้บ้านบอดหรือฟางกำถันมา โอ้โหแต่ดีนะมันมันไม่ได้ใส่ผมว่าไอ้ตัวที่ยิงผมเนี่ยพรไม่ได้ตันแน่นอนครับถ้ามันพรตันแล้วแบบใส่พรสวนในนี้แม่งผมผมแป๊บร่วงหายเลย <laughs> ไปไปกันต่อ ในที่สุดครับทุกคนผมก็ได้หามันเจอจนได้นะครับไอ้ชื่อนี้นี่เองนะครับเพราะว่าผมเห็นมันยิงไล่ยิงคนเนี่ยใช้ดูซี่แบบฟาร์มาร์เนี่ยปืนมันเต็มตัวเลยไอ้นี่ผมบอกเลยครับมาผมเร็วมากว่ามันอีกครับผมตามทันแน่นอนนะผมบอกเลยโชคชะตาขานะครับ เนี่ยโชคชะตาทางที่ขีดทำให้เราสองคนเนี่ยมาเจอกัน แต่จังหวะนี้มันคงจะไม่รอดผมหรอกครับผมบอกเลยโดนแน่ครับม้า นี่ตำนานหรอ แล้วก็ล่วงไป นี่แล้วก็แตกไปหนึ่งทีฮะนี่โอ้โหจริงด้วยครับ <laughs> ของผมเต็มตัวเนี่ยของผมได้เก็บกลับมาดีๆอ่ะโอ้ยโอเคแต่ก็เป็นไรครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เอ่อ พี่สิบบาทแล้วก็พี่ บาริวนะมาเก็บของเอานะเราไปกันดีกว่าครับ แล้วผมก็ได้ถึงบ้านเรียบร้อยนะตอนนี้ก็มีเครื่องนะครับนึกบอกเลยบ้านผมไม่อยู่ถึงหรอกครับบ้านแตกครับทุกคน เราดูแล้ววันนี้สามีไม่ได้รอดฮะแต่ผมก็ไม่รอดทอนะฮะแต่เราต้องดูก่อนมันจะลงกันต่อไหมเพราะว่าผมเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะลงซีรีส์ให้จบนะครับก็คือซีรีส์เหรียญนั่นเองนะ โอเคไปเพราะว่าตอนนี้ผมก็พยายามที่จะหาลูกแคนนะใครที่อยากจะเข้าแคนผมมานะผมขอแค่อย่างเดียวครับตอนดึกเนี่ย ผมยังไม่ค่อยตอนดึกอะมีมีคนเฝ้าอยู่ครับ แล้วก็ผมแค่ต้องการคนเฝ้าแบบขอเป็นคนขอเป็นมือยิงแล้วกันแบบมือยิงแบบ มาเฝ้าตอนเอ่อตีห้าอย่างเงี้ยตื่นตีห้าเฝ้าอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมส่วนมากพวกมันจะชอบมา raid บ้านผมตอนตีห้าทุกคนตีห้าถึงเก้าโมงสิบโมงอะมันจะชอบมา raid กันนะ ผมเจอทุกครั้งเลยแต่ละทีเนี่ยแม่งบ้านแตกตลอดนะครับผมต้องการสายนี้มากๆเลยครับถ้ามีสายนี้ก็จะดีมากเลยนะ นะน้องๆหรือใครก็ได้ครับแบบยิงเก่งๆนิดนึงคมๆหน่อยตึงๆอย่างเงี้ยแบบตึงกว่าพี่อย่างเงี้ยประมาณนี้ได้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะครับเดี๋ยวเรามาเล่นแถวเขียวบนดีกว่านะแล้วผมก็เจอว่าหนุ่มคนหนึ่งสุดหล่อนะครับกำลังจะขึ้นจักรยานอยู่ข้างหน้าผมนะครับ แหม ขี่จักรยานนี้ มันก็ต้องเล่นอยู่แล้วล่ะครับ แต่เราก็ต้องเล่นเป็นครับผมก็จะทรมานเขานะ
คนไปไหนหมดวะกูเข้ามาตอนแรก เงียบเลยไม่ใช่หรอ
โอเคเราก็ปั่นอ้อมไปก่อนนะครับก็ให้เขาแบบ ตั้งตัวนะนะนี่เคาะคาตบคาจักรยานฮะ
เอ้ยหรือว่าไม่ไม่ไม่แทงหน้าในตัวเอฟอะ
แล้วก็ปล่อยเขาชุบนะฮะพอเขาชุบขึ้นมาผมก็ได้ยิงต่อนะฮะเพราะว่ามันเป็นการที่แบบว่าให้ชุบเขาเนี่ยหมดกันเร็วๆเลยครับ
ตัวเอฟมันอยู่หน้า ไบโออะ ไอตัว แท้เลยเปล่ามัน
นี่เพราะว่าเหตุผลที่ผมยิงเนี่ยไม่ใช่หรอกครับที่ผมไปซ้ำว่าผมจะรอไอ้พวกเอ่อต่างชาติครับพวกแคนแคนใหญ่นะมันลงกันสองคนนะแต่มันก็ไม่กล้าออกมาจากบ้านครับผมก็วนๆลนๆยิงไอ้นี่นะครับ
น่าจะมีของเยอะ เออ เขียวบนบัตรฟ้าเกิดนะ
ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นเด็กมันหรือเปล่านะ นี่พอยิงไปครับโชคชะตาขาดไอ้นี่เนี่ย <laughs> แต่มันก็มองไม่ออกมาครับผมยิงขนาดนี้แล้วแล้วผมก็มาคนเดียวเลยนะ เนี่ยเนี่ยพวกชื่อนี้ครับเนี่ยเนี่ยพวกตัว เอ็กซ์ แล้วก็พวกชื่อจีนนะฮะไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่แบบว่าชอบลงต้นเกมนะครับก็ไม่ได้ลงแบบจบเซิร์ฟเท่าไหร่ครับพวกนี้ พวกนี้จะเป็นลงแบบเซิร์ฟเลือดมากกว่านะ โอเคแต่ก็ไม่รอช้าครับแล้วก็สั่งหาคนนี้ไปเลยแล้วก็ เก็บของไปกัน นี่โปะโปะโอเค แล้วก็แตกสามนี่สวยพี่สวยรู้จักเปล่าสวยพี่สวยโอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ ระหว่างที่ผมเนี่ยขี่ม้าอยู่ครับผมก็เจอผู้หนุ่มคนหนึ่งสุดหล่อเนี่ย
ใช่เหรอ
กำลังขี่จักรยานผ่านผมไปนะครับแหมก็เป็นได้ที่คนทางผ่านนะครับนี่
สี่เท่าไหร่
นี่ทางผ่านก็มันจะรออย่างนี้ก็เสร็จพี่ดีครับน้องๆนี่แล้วก็ล่วงไปครับแล้วผมก็ได้ปืนกลเบาลูกซองมาแล้วก็กระสุนแล้วก็ก๊าซฟ้าครับแล้วก็กางเกงเหล็กรองเท้าเหล็กนะ
ในไอ้เก้าไอ้เจ็ดเจ็ดห้ามันออนปะ
สวยพี่สวย หวานเจี๊ยบฮะ
อือฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับไอ้พวก พี จี มานะครับ นี่ข้างหน้าหมดเลยโอ้โห
ไอสัตว์ยังไม่ทำอะไรเลยไอ้เหี้ย
พี่บาลีแตก พี่สิบบาทจะสู้พี่โอ้โหพี่สิบบาทจะรอดป่ะผมเอามันก่อนแล้วกันตัวนี้ แล้วก็ล่วงครับ เหลือตัวที่สอง
ขึ้นขึ้น
โอเคจะตายแล้วเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะกระสุนผมก็หมดเลยมาดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วผมก็ล่วงว่ะเดี๋ยวผมบอกเลยว่าสวยพี่บาลีสวยแล้วมันก็ตายหมดครับ ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวพวกนี้เป็นตัวที่แบบว่าตำนานตันนะครับแล้วก็ตัวละครอัพตันครับปืนตันนะครับบอกเลยต้นเกมแบบว่าผมเนี่ยขนาดว่าผมตำนานแม่งยิงมันตายโคตรยากเลยไอ้ตัว
กูต่อยเชี่ยกูไม่มีกูต่อย
V ฮะส่วนไอ้ตัว G นะมันตายง่ายครับมันเป็นแค่ตำนานแต่ว่า
ไม่
มันยังไม่เต็ม
ไม่มีเตียงไม่มี
นะครับ
ไอ้เหี้ยแล้วยิงไม่ให้ตายกูเหลือเชื่อเลยสัตว์
โอเค แต่ก็ให้พี่เขาเนี่ยมาเก็บของกันนะแล้วเราก็จะรีบกลับบ้านกัน
แต่
เดี๋ยวเราเนี่ยลงไปถ้ำล่างกันครับเหมือนพวกเขาเนี่ยจะลงเล่นถ้ำล่างกันครับ ก็ไอ้พวกเดิมครับตัว V ฮะ ต่างชาติเหมือนเดิมฮะตอนนี้ก็พี่สิบบาทก็
ยิงมาตัวนี้ก่อน
ยิงม้ามันนะ ไปไปลุยกันฮะ
มามันตาย
ยิงล่อก่อน จะออกมาเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันครับข้างในแต่ผมเปิดเองกันฮะ ไปลุยกัน
ก่อน
ไม่รู้ว่าใครจะเปิดนะ
เอาไปหาก่อน
ไป รอก่อนครับจังหวะนี้
ให้พี่แทงให้เปล่า
แล้วก็ม้าตันด้วยฮะ <laughs> ไปงานนี้ผมเรื่องเปิดเองฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเอามาหาก่อน
ไม่ไม่
ไป ลุยกันครับ มาจะลงเองไป
ยัง
ลุยใครลงไม่ลงจะลงหรือไม่ลง จะลงหรือไม่ลง ยังไงมายังไงลงเองก็ได้
ยังยังยัง
เจ็บหนักครับเลือดเด้งละ ไปผมบอกเลยไม่รอดแน่ครับ
เหี้ยเว้ยเว้ยเว้ย
มา ผมกิ้งลงไปเลยกัน มาไปแล้วมาลุย แตกหนึ่ง
อุ้ยล่วงล่วง
แตกสอง โอ้โหมันชุบอ่ะไอ้เหี้ยมันชุบเร็วเลยไม่เป็นไรพี่มือสุดท้ายสวย
สวยพี่พี่ชุบ
สวยพี่สวย โอ้โหผมยิงมันแตกสองแล้วดูดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย เก็บสองตัวเลย
ตัวตัวพี่ไหน
เดี๋ยวต้องชุบพี่สิบบาทก่อนนะโอเคมันของมันจะเยอะด้วยครับ มันเจี๊ยบ
แทงแทงพี่บีแรงเลยเนี่ย
ปั๊มยาก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่เขาอย่าไปเก็บของกัน โอเค เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จก็เดี๋ยวเรารีบกลับกันครับไอตัวฟาร์มาร์เนี่ยผมไม่รู้มันอยู่ไหนนะไอตัวนี้เนี่ยผมไล่ล่าหาพ่อแม่งเราไม่รู้มันอยู่ไหนมันยิงไหนเนี่ย โอเค
พี่ลงก่อนไม่ใช่เหรอ
มันก็ได้ของมาน่าจะมันน่าจะเอา
พี่ลงก่อนพี่ลงก่อน
ปืนน่าจะหมดแล้วครับไอพวกนี้เนี่ย ไปกันดีกว่านะ แล้วผมก็ได้ทำการกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยเลยครับแต่เราก็มาเก็บของกันนะครับ ดูดิของก็เต็มตัวพอสมควรครับดูดิ ของเพียบเยอะไปหมดเลยดูดิของของเรานะครับนี่ จากที่เราไปลุยมาแล้วผมเนี่ยก็จับสกาสองกระบอกเลยครับแล้วผมเชื่อเลยว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันกัดผมไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเนี่ยผมนอนใช่ไหมครับเดี๋ยวมันก็จะเอารถถังมาเลดผมเพราะมันพวกเดียวกับไอ้ตรงหน้าไบโอนะนะ ไอ้พวกนี้เนี่ย พวกนี้พวกนี้ก็จะเป็นสายต้นเกมครับผมไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันลงจบเซิร์ฟเซิร์ฟไหนหรือเปล่า ก็มันลงกันเป็น clan ด้วย นะโอเคแต่เราก็พยายามเก็บของกันไปแล้วก็ของเนี่ยยังไม่ได้แยกเลยครับเพราะว่าผมยังหาคนแยกของไม่ได้อะไรเลยประมาณนี้นะ โอเคของก็เพียบพอใช้ได้ครับเดี๋ยวมันได้ทำหน้าปกแน่นอนฮะ ระหว่างที่พวกผมเนี่ยกำลังจะจัดของครับมันมีตัวหนึ่งแอบปีนบ้านผมครับนี่ไง เข้ามาประตูด้วยนะครับแล้วประตูทางซ้ายผมก็ไม่ได้ปิดไปครับโอเคเหมือนพี่สวยแล้วพี่ผมชายผมก็เก็บมันแตกไปครับ
นาบีลบ นาบีตายเชี่ย
เรียบร้อย
ตัวได้เก็บของไหม
ตอนนี้ผมก็มาเล่นบ้านพวกมันนะครับแต่บ้านพวกมันก็อยู่ตรงนี้ตอนนี้แอร์ก็ตกเรียบร้อยแล้วครับ
หรือสองฝั่งเหรอ
โผล่หัวไปดิ รอครับรอรอผมเชื่อได้ว่ามันต้องรื้อบอกมาแน่นอนฮะ
ไปโอไปโอไปโอ ล็อกให้พี่ได้นะพี่จะ
รอครับ ก็ผมผมเนี่ยก็พยายามจะเอาสกานะโผล่แล้วพอแล้ว
มามา
แตกหนึ่งครับสวยพี่สวย
อ๋อนะพี่นะพี่ลบ
โอเค แล้วก็พี่ชายเราก็เตะบ้านเขาล่วงหนึ่ง
อุ้ย
พีจีล่วง <laughs> พี่สิบบาทตายโอ้โหแล้วก็ไม่ได้ปืนมันด้วยมันก็เอาปืนเข้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจบเลย
พี่ก็เก็บของก็ไอ้เหี้ย นะพี่ ของ
เดี๋ยวเล่นกับมันแค่นี้พอครับเก็บของเราไปเราไปแอร์กัน กะว่าจะรอไปแอร์ครับแต่ก็ไม่ใช่ไปแอร์นะครับ
ไอ้ตัวนี้เหมือนบ้านบ้านท่าเรือเลยว่ะ
เดี๋ยวไปไล่มันก่อนดีกว่าพวกนี้เนี่ย
ตัวเนี้ย
โอ้โหม้ามันก็ม้าเร็วด้วยครับม้าผมดูดิวิ่งห้าเจ็ดครับ
ตัววีอะ
ไอ้พวกนี้มันก็ผมว่าผมเนี่ยดักมันรอไปออกมาแอร์ครับแล้วมันก็ออกมาด้วย
อ๋อพี่จำได้แล้วพี่จำได้แล้ว ที่ที่พี่จำได้ที่ไป
โอเค ไม่ร่วงเหนือนิดเดียว โอ้โหทำไมไปขึ้นด้วยม้าเร็วด้วยฮะ แล้วมีตัวที่แค่ข้างหน้าผมแต่ไม่เป็นไรครับผมสนใจไอ้ตัวข้างหน้า
หมด หมดแอร์เลย
เดี๋ยวผมขี่ม้าเนี่ยไปตามพวกทีมงานผมก่อน
ไอ้เหี้ยสองเม็ดเดียวไอ้สัส
พี่ชายผมเนี่ยก็โดนซ้อมนิดเดียวร่วงเลยนะครับ
รั่วเลย
แต่ผมบอกเลยมันหนีผมไม่รอดหรอกครับ
ไม่มีเตียงมา
ล่วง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 
ร่วงสวย
ล่วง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 
นี่เจ็บหนักครับร่วงครับโอเค
เก็บมันได้เก็บของวะ
หนีน่าจะไม่รอดครับผมเคาะไปครับ ที่สิบบาทก็ดันไปมันจะร่วงครับโอเคร่วง ไปสวยไปสวย
โดนหัว
เราไปช่วยพี่สิบบาทกัน มันมีตัวร่อนมาด้วยแต่ผมไม่เห็นตัวร่อนมันครับ
ไม่มีเตียงไม่มีเตียง
หามันก่อน เพราะว่าตอนนี้พี่บาลีก็ยังไม่เจอเตียงฮะ โอเคสวยสวยเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของกันเฮ้ยหลังเข้า
นี่ แล้วไอ้น้องระวังหัว
แล้วก็ล่วงไป ตัวจี เกิดเร็วจังวะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับเก็บของเรียบร้อยแล้ว
เก็บของแล้ววางเตียงให้หน่อย
ผมก็ได้มาถึงแอร์เรียบร้อยแล้วครับไปเราไปลุยกันมัน
ไอ้นี่เก็บเลย
เพราะว่ามันมีตัววิ่งออกจากแอร์มาสองตัวฮะแต่ผมก็จะเอาตัวจักรยานฮะส่วนตัวนั้นปล่อยพี่ชายมันไป โอเคเราก็ล่วงไปครับ โอ้โหผมก็นึกว่าพี่สิบบาทจะไปไล่ตัวนู้นแต่ว่าเอาตัวเดียวกัน
บ้านอะไรเหี้ย
ก็เป็นไรฮะเรามาเล่นมันกัน ก็มันก็อยู่ในบ้านนะไม่รู้จะออกมาหรือเปล่า
ตรงเอง
แล้วก็แอร์ก็จะแตกแล้วครับอีกไม่กี่นาทีครับแอร์จะแตกแล้วโอเค
เอง ไอ้เก็บไม้เฉยๆเองก็วิ่ง
เหลือนิดเดียวครับ ผมรอยิงแอร์เลยกันเหลือสิบทีฮะ โอเคห้าวิสุดท้าย ก็เราก็จะได้แอร์สมบูรณ์แบบครับ สวยแล้วพวกผมเนี่ยก็ได้แอร์เรียบร้อยครับ แล้วก็มีม้าขี่เข้ามาหนึ่งตัว โอเคแล้วก็ล่วงไป ไอ้เจ้านี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าพวกไหนฮะโอเค แต่เราเอามีตัวหนึ่งมาจักรยานโอเคสวย เราล่วงสองครับ ไปเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเกินเวลาเราครับเหมือนจะมีตัวหนึ่งอยู่แถวนี้ โหมาข้างหน้าด้วยผมเอาตัวมาผมตามไม่ทันนะไอ้ตอนนั้นอ่ะ
ไหน ไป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 ไล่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 
ไล่ไล่ครับพี่ชายไล่เราก็ต้องไล่ครับ ไป โอเคมันอยู่ข้างหน้าครับ ก็เดี๋ยวพี่ชายผมมาเล่นว่ะครับทุกคน ไม่รู้ผมจะทันพี่แกป่ะแต่ก็พยายามให้มันโดนลูกซอง โอ้โหโดนเม็ดเดียวเลยมันแรงจังวะ โอเคแล้วก็ล่วงไป
ไอ้เชี่ย
แต่แต่ลูกซองก็แรงมากนะทุกคนมันใส่พออะไรวะ
ไอ้สองเดียว
ลูกซองโคตรแรงเลยเม็ดเดียวหายแล้วก็มีตัวร่อนมาด้านหลัง มาดิ มาดิไอตัวจีนะครับไอตัวนี้
โอ้
โอเคแล้วก็ล่วงไป สวย เราไปดูของมันกัน ของมันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาตัวป่าหรืออะไรมานะ
ไอ้แค่มันสวนมันสวนที่ลูกสองเม็ดเดียวไอ้เหี้ย
เรายิงมันเลยกันโอเคแล้วก็แตกไปนะลูกซองด้วย
โดนท่าเดียวกัน
เหมือนจะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าผมครับ
เหมือนเหมือนนาบีเลยที่บีโดนี่ลูกซองเม็ดเดียว
โอ้ตัวนู้นด้วย จะเอามันก่อนไอ้นี่มันออกมามันก็ต้องโดนสอยฮะ นี่ล่วงหนึ่งโอเคสวยสวย มันสวนบ่มันสวนบ่ แล้วไอ้พวกเดิมเนี่ยมันก็มาเติมแล้วครับสองตัวมาสามสองครับบอกเลยยังไงจ้างเราก็ต้องได้เปรียบแล้วครับสามสองอ่ะ
สองตัว
แต่ผมก็จะลงเปิดก่อนแล้วกันเพราะว่าผมหาจังหวะเปิดครับ ให้มันขี่วนก่อน ชุดดำสองคนด้วย มาเดี๋ยวตัวนี้ด้วยกัน โอ้โห damage ขึ้นเราก็ล่วงไปครับเหลือตัวเดียว
เฮ้ยโดนโดนเหลือตัวเดียว
นี่แล้วก็ล่วงไป โอเคแล้วก็ล่วงหมดครับ
สามที่ตัวเอง
สวย
ยิงล่วงไปตัวหนึ่งเออ
สวยพี่สวย
ตัวเหี้ยนั่นน่ะ
โอเคเราก็ได้ของพวกมันมาเดี๋ยวเราชุบพี่แกแล้วก็เดี๋ยวได้กลับบ้านกันครับ
ไอ้นบียิงแตกกับตัวนั้น ไปยิงล่วงไอ้ตัวตัวอ้อม
แล้วผมเนี่ยก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับแล้วผมบอกเลยว่าพวกมันเนี่ยตามพวกผมมาครับสองตัวมาบักครับ แล้วผมหามันก่อนไม่รู้ว่าอยู่ไหนโอเคเดี๋ยวพี่ชายยิงสไนมันไป แต่เราลงครับแต่เราเก็บของในบ้านกันโอเค ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนที่ดูต้นคลิปจนจบนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนส่วนใครจะติดตามช่องทางของพี่สองช่องนี้ก็พี่บาลีก็มีช่อง YouTube ของเรานะครับอยู่ใต้คอมเมนต์แล้วก็มี ติ๊กต๊อก นะครับของพี่สิบบาทนะครับแล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ